สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะ สำหรับ Podcast ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ใครๆก็หน้าเด็กลงได้ไม่ต้องขึ้นเขียง ขึ้นเขียงทำไมในเมื่อหน้าเด็กลงได้ง่ายมาก อายุเป็นเพียงตัวเลขและเราไม่จำเป็นต้องแก่ตามอายุ ทุกคนดูดีได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เขียนโดยนายแพทย์ดร.วรโชติ กรัญยโสพล หมอไอซ์ เป็นแพทย์แผนออสเทโอพาธีเน้นระบบการดูแลสุขภาพประสาทการนวด เข้ากับการแพทย์ในแนวรักษาตามอาการ แพทย์ชำนาญการด้านธรรมชาติบำบัด เชี่ยวชาญในด้านความงามและการชะลอวัย ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา จุลินทรีย์ในร่างกายนะคะ มีถึง 57% จุลินทรีย์เราจะเรียกว่าพรีไบโอติก แต่จุลินทรีย์ก่อโรคนะคะ เราเรียกว่าพาโทเจน โปรไบโอติกเนี่ยเป็นเพื่อนคนสำคัญที่ปรับระบบลำไส้ให้สมดุลเพื่อป้องกันพาโทเจนค่ะ พฤติกรรมทำร้ายโปรไบโอติกนะคะ เช่นการดื่มน้ำน้อยทำให้ท้องผูกเกิดภาวะขาดน้ำ ซึ่งร่างกายประกอบไปด้วยน้ำ 70% การดื่มน้ำจึงดีต่อลำไส้ การสูบบุหรี่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อแบคทีเรียและเมือกในลำไส้ และการกินยาแอนไทไบโอติกไม่สามารถแยกแยะโปรไบโอติกออกจากพาโทเจนได้ ทำให้โปรไบโอติกเสียสมดุลค่ะ และนี่นะคะก็คือ 3 สาเหตุหลักของการเป็นโรคและแก่ คือการเสียสมดุลของโปรไบโอติกค่ะ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งด้วยโปรไบโอติก ไมโครไบโอมเชื่อมโยงกับการแก่ตัวลง อายุสัมพันธ์กับหลายปัจจัย ซึ่งล้วนมาจากไมโครไบโอตาในลำไส้เปลี่ยนไปด้วย ทุกคนนะคะต้องเสริมโปรไบโอติกติดต่อกัน ลำไส้จะกลับมาทำงานได้ปกติ โปรไบโอติกที่ทานเข้าไปนะคะ ช่วยเพิ่มจำนวนแบคทีเรียดีในลำไส้ วิธีย้อนวัยและป้องกันโรคนะคะ คือ 1. ทานอาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ทานให้เป็นนิสัยให้มีความสมดุล 2. ทานสารอาหารหลักให้สมดุล ไขมัน โปรตีน และคาร์โบไฮเดรต 3. Interval Training ระยะเวลาสั้นๆ แต่หนักหน่วงเพื่อการเผาผลาญที่ดีขึ้น 4. นอนให้เพียงพอ นอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน และไม่กินอะไรนอกจากน้ำเปล่าก่อนนอน และ 5 อารมณ์ดีไม่หงุดหงิดตลอดเวลา ฮอร์โมนความเครียดจะเพิ่มขึ้นเป็นตัวเร่งแก่ค่ะ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายล้วนมีที่มาจากลำไส้ทั้งสิ้น ฮิปโปเครติส บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน จบไปแล้วนะคะสำหรับใครๆก็หน้าเด็กลงได้ไม่ต้องขึ้นเขียง ขึ้นเขียงทำไมในเมื่อหน้าเด็กลงได้ง่ายมาก และพบกันตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย